สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของคนที่เกิดวันอังคาร ในการทำนายวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายน เรามาดูกันนะคะ ว่าคนที่เกิดวันอังคารในช่วงระยะเวลานี้จะเป็นอย่างไรค่ะ จะได้เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่คนเราการเงินไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น ทำนายว่าคนที่เกิดวันอังคารจะได้เงินจากธนาคารจากแหล่งเงินค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลค่ะ หรือไม่เช่นนั้นตัวคุณเองจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ อาจจะเป็นทหารตำรวจหน่วยงานราชการที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ หรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของข้าราชการก็เป็นไปได้ค่ะ จิตใจอารมณ์แปรปรวนฟุ้งซ่านคิดมากวิตกกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าห่วงลูกห่วงบุตรห่วงบริวาร จิตใจค่อนข้างอ่อนไหวในช่วงระยะเวลานี้ การพบปะผู้คนค่อนข้างโดดเด่น มีลักษณะโดดเด่น เป็นที่ต้องตาต้องใจแก่เพศตรงข้ามหรือคนตรงข้ามค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลค่ะ จะได้พบเจอกับคนที่คุณรอคอยค่ะ คนอายุน้อย ลูกเด็กบริวารจะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ บริวารที่อายุน้อยกว่าจะนำความทุกข์มาให้ค่ะ ลึกๆในใจมีเรื่องเศร้าทรมานใจ บางครั้งความรักอยากเดินหันหลังให้กับความรัก รู้สึกเหนื่อยใจกับคู่ครอง รู้สึกเหนื่อยใจกับคนเคียงข้างค่ะ แต่ยังไงก็ตามความรักไพ่คนคู่ออก คนที่มีคู่อยู่แล้วก็พยายามปรับปูนปรับจูนเข้าหากันแล้วทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลาย ส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจค่ะ จะได้โชคได้เงินจากทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ เงินจากทางด้านต่างประเทศจะมีเข้ามาในมือค่ะ ระมัดระวังความผิดหวัง ล่มสลายสิ่งที่คิดไม่เป็นดังใจคิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ ระมัดระวังความผิดหวังด้วยค่ะ เงินโชคจากคนผิวสองสีกำลังจะมีเข้ามาค่ะ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้กับคนผิวสองสีค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอชีพจรลงเท้า มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเงินระมัดระวังการใช้จ่าย อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกี่ยวกับเรื่องเงิน ระวังภาระค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะแต่ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา มีองค์มหาเทพมหาเทวีคอยคุ้มครอง แม้คุณจะเจอทางตัน แต่มันก็ยังมีร่องรอยรูที่ทำให้คุณเคลื่อนไหวไปได้ ก็คือเปรียบไปว่าแม้จะมีอุปสรรคแม้จะมีปัญหา คุณก็จะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เกณฑ์ของความรัก ความรักลึกๆในใจไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือไม่มีคู่ หรือยังโสด มีเกณฑ์ความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวล แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการความรักครั้งนี้ไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน การเงินมีเข้ามาไม่ขาดมือ แต่อาจจะไม่ได้เยอะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้กับคนผิวสองสี ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน ผู้ใหญ่จะประทับค้ำชูคอยช่วยเหลือ ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ ระมัดระวังความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆด้วยค่ะ